สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับหนิงนะคะ ที่รถยนต์มือสองศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้เราอยู่ที่สาขาคำเขื่อนแก้วนะคะ หรือว่าสำนักงานใหญ่ของเรานั่นเองนะคะ ค่ะวันนี้นะคะหนิงก็มีรถกระบะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้หนิงจะนำเสนอรุ่นอะไรให้กับเพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรถกระบะนะคะ Nissan Navara นะคะ NP 300นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 2.5e ปี 2018 นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ด้านหน้าของเขานะคะ จะมาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ลูกค้า ค่ะ ส่วนในตัวล้อของเขานะคะ ในตัวล้อของเขาจะเป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ 18 นะคะ ลูกค้าย้ำนะคะว่าเป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ค่ะ ในส่วนของกระจกมองข้างแล้วก็มือจับเปิดประตูของเขานะคะ ก็จะมาพร้อมกับดีไซน์ที่มาพร้อมกับ เป็นโครเมียมนะคะ โครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ค่ะ สวยเก๋มากเลยนะคะ ส่วนเราจะมาชมด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังของเขานะคะ ด้านหลังของเขานะคะ ดีไซน์มาแบบเก๋ไก๋ที่ไม่เหมือนกับใครเลยนะคะนิสสันของเขานะคะ จะมีดีไซน์ที่ไม่เหมือนกับของตัวอื่นเลยนะคะ ตัวนี้ของเขานะคะจะมาพร้อมกับด้านหลังของเขานะคะ ตัวนี้นะคะพิเศษของเขาสุดๆเลยก็คือมีกล้องด้านหลังให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ตากล้องซูมให้ดูด้วยนะคะ ว่ามีกล้องด้านหลังด้วยนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะด้านหลังของเขานะคะ ก็จะมีโลโก้ Nissan Navara นะคะ ตัวนี้ของเขาเป็นตัว E นะคะ ก็จะมาพร้อมกับโลโก้ที่เป็นโครเมียมเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของไฟท้ายนะคะสวยไฟท้ายตัวนี้ของเขาก็จะมาในดีไซน์ที่สวยเก๋แบบนี้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยนะคะ ค่ะระบบภายในของเขานะคะ เริ่มจากตัวนี้เลยนะคะ กระจกนะคะ กระจกด้านข้างนะคะ จะปรับขึ้นปรับลงโดยระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตัวมองข้างกระจกมองข้างนะคะ ก็จะปรับ เป็นระบบไฟฟ้าเช่นกันนะคะ ตัวนี้ แล้วก็พิเศษสุดๆของเขานะคะ พิเศษสุดๆของเขานะคะ ตัวนี้ กุญแจนะคะ กุญแจเป็นแบบ Immobilizer นะคะ ตัวนี้นะคะนั่นก็คือมีความ safety แล้วก็คือ save ความปลอดภัยในตัวของกุญแจเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็พิเศษสุดๆนะคะ ในรุ่นของ Nissan Navara NP 300 ปี 2018 ตัวนี้นะคะ ด้านในของเขานะคะ ด้านในของเขานะคะ จะมาพร้อมดีไซน์ในโทนสีครีมแบบนี้นะคะ สวยหรูแล้วก็ดูแพงมากๆเลยนะคะ เบาะของเขานะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ สภาพคือใหม่มากนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดหรือว่ารอยสกปรกเลยนะคะ ลูกค้า ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังตรงแถบนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังนะคะ เบาะหนังเดิมๆจากโรงงานเลย แล้วก็มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือจะมีช่องแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรถคือสภาพใหม่มาก สภาพใหม่มาก สังเกตได้เลยคือสภาพยังใหม่มากเลยนะคะ สภาพยังใหม่เหมือนได้รถมือหนึ่งไปเลยนะคะ ซื้อรถมือสองแต่ว่าเหมือนได้รถสภาพมือหนึ่งไปเลยนะคะ บอกได้เลยว่าสภาพดีมากๆเลยนะคะ ค่ะเราชมในตัวรถแล้วเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ คือดูได้เลยนะคะ ดูได้เลยนะคะว่าใหม่มากๆเลยนะคะ ลูกค้าใหม่มากๆเลย ก็คือสภาพนะคะ เป็นสภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เครื่องยนต์สังเกตได้ยังไง สังเกตได้ยังไง สังเกตได้ที่ตัวน็อตนะคะ น็อตนะคะ ยังไม่มีการหมุนหรือว่าการไขแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ แล้วก็จะในตัวแผ่นของกันความร้อนของเขานะคะ ก็ยังมีอยู่นะคะ ยังไม่มีรอยแกะออกมาเลยนะคะ แล้วก็ตัวป้ายมอก.ก็ยังมีเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ บ่งบอกได้เลยว่ารถนี้คือยังใหม่มากๆเลยนะคะ ยังใหม่มากๆเลย ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องดีเซลนะคะดีเซลตัว 2,500 ซีซีนะคะ ตัวนี้ขออนุญาตปิดลงนะคะ ค่ะ เราชมสภาพของรถไปแล้วนะคะแล้วก็ชมข้อดีของเขาไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาฟังราคาแล้วก็งวดผ่อนกันเลยนะคะตัวนี้นะคะเป็นรถ Nissan Navara NP 300 2.5E ปี 2018 นะคะเป็นสีดำนะคะตัวนี้นะคะราคาเบาๆนะคะอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะแล้วก็ผ่อนเริ่มต้นนะคะเพียงแค่ 7,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะตัวนี้นะคะคือรถสภาพนี่คืออย่างที่เห็นแหล่งที่ได้ชมกันไปเนาะคือรถสภาพใหม่มากใหม่เหมือนกับได้มือหนึ่งไปเลย ซึ่งราคามือหนึ่งอยู่ที่ 689,000 บาทนะคะ 689,000 บาทแต่วันนี้เราขายให้คุณลูกค้าเพียงแค่ 399,000 บาทสภาพรถคือเหมือนใหม่เหมือนมือหนึ่งมากเลยแต่ราคาต่างกันตั้ง 290,000 บาทเลยนะคะลูกค้า 290,000 บาทเลยคือราคาเกือบครึ่งหนึ่งอ่ะเกือบครึ่งหนึ่งเลยที่ต่างกันแต่ได้สภาพรถที่ใหม่มากใหม่เหมือนมือหนึ่งเลยนะคะตัวนี้ก็คือข้อดีของรถยนต์มือสองตัวนี้นะคะว่าต่างกันกับมือหนึ่งยังไงนั่นก็คือสภาพเขายังเหมือนใหม่เหมือนมือหนึ่งเลยแต่ราคาถูกกว่าตั้ง 290,000 บาทนะคะตัวนี้คือข้อดีของเขานะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันคันที่2เลยนะคะก็คืออยู่ด้านหลังของนี้เลยนะคะตัวคันที่2ตัวนี้นะคะก็เป็นรุ่น Nissan Navara NP 300 2.5E เหมือนกันนะคะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นปี 2019 นะคะ ซึ่งตัวนี้ของเขานะคะก็จะมาพร้อมกับสีขาวมุกทั้งคันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เรารับประกันเลยนะคะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมานะคะ ด้านหน้าของเขาก็มาพร้อมกับกระจังที่เป็นโครเมียมเช่นกันนะคะ ส่วนตัวด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ในส่วนของล้อก็จะเป็นล้อแม็ก อัลลอยจากโรงงานเดิมๆเลยนะคะ ขอบ 18 นิ้วเช่นกันนะคะ ส่วนตัวของกระจกด้านข้างและมือจับเปิดประตูตัวนี้นะคะ ของเขาก็มาพร้อมกับ ดีไซน์ที่เป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะ พิเศษขึ้นมานะคะ พิเศษขึ้นมานะคะ ของเขาจะมาพร้อมกับชุดแต่งที่เป็นบันไดขึ้นนะคะ ชุดแต่งที่เป็นบันไดขึ้นนะคะ ตัวนี้จะมีมาพร้อมให้เลยนะคะ ค่ะในส่วนของด้านหลังนะคะ ดีไซน์ของเขานะคะ อย่างที่ได้บอกกันไปในคันที่แล้วนะคะ ว่าดีไซน์ของ Nissan Navara นะคะ ตัวนี้ของเขานะคะ ดีไซน์จะเก๋ไม่ซ้ำกับของคันอื่นเลยนะคะ ดีไซน์จะเก๋ ตัวนี้นะคะเราจะมาพร้อมกับกันชนด้านหลังให้เลยนะคะ ตัวนี้เราใส่กันชนด้านหลังมาให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยนะคะ ด้านในของเขาตัวนี้นะคะ ตัวกระจกด้านข้างนะคะ กระจกด้านข้างจะเป็นแบบปรับ ขึ้นลงนะคะ ด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ในตัวของ กระจกมองข้างนะคะ ก็ปรับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ในส่วนของภายในของเขานะคะ ภายในของเขาตัวนี้นะคะ สวยหรูและดูแพงมากๆเลยนะคะ ก็มาในโทนสีครีมนะคะ มาในโทนสีครีมแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าบอกได้เลยว่าสภาพใหม่มากๆ ใหม่มากๆ เหมือนได้มือหนึ่งเลยนะคะ ลูกค้าเหมือนได้รถสภาพมือหนึ่งไปเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวหญิงจะขึ้นไปดูนะคะ ว่าฟังก์ชันเขามีอะไรบ้าง ตัวนี้นะคะ ปุ่มเปิดน้ำมันนะคะของเขานะคะ ปุ่มเปิดน้ำมันของเขาจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เราสามารถสัมผัสตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเป็นรถใหม่มาก เดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้ดูไมล์นะคะ ตัวนี้ก็คือรถใหม่มาก ใหม่ไม่พอ แถมยังไมล์น้อยด้วยนะคะ พี่ตะกล้องซูมได้เลยนะคะ ไมล์อยู่ที่ 28,000 นิดๆเท่านั้นนะคะ 28,000 นิดๆ ก็คือถือว่าไมล์น้อยมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ใหม่ สามารถสังเกตตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ก็คือบังแดดด้านหน้า ถุงตรงนี้ยังไม่ได้แกะออกมาเลยนะคะ ถุงตรงนี้ยังไม่ได้แกะออกมาได้เลย สภาพคือใหม่มากๆ ใหม่เหมือนได้รถมือหนึ่งเลย สภาพใหม่เหมือนได้รถมือหนึ่งเลย ตัวนี้ของเขานะคะจะเป็นเกียร์6 สปีดนะคะ เกียร์6 สปีด ก็คือช่วยในเรื่องของแรงม้านะคะ ก็คือประหยัดน้ำมันสุดๆ ประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ ใน ในด้านหลังของเขานะคะ ด้านหลังของเขาก็จะมาพร้อมกับ ช่องแอร์ด้านหลังด้วยนะคะ มีช่องแอร์ด้านหลังได้ด้วยนะคะ ให้พี่ตากล้องแพนให้ดูนะว่าด้านในมันใหม่ยังไงใหม่มากๆ ใหม่เหมือนได้มือหนึ่งเลย ใหม่เหมือนได้มือหนึ่งเลย แต่ซื้อในราคามือสองนะคะ ลูกค้า สภาพใหม่แต่ราคาถูกนะคะ ลูกค้า ค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลย ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องของเขาตัวนี้นะคะ ก็เป็นเดิมๆเลยค่ะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ สภาพคือใหม่มากใหม่เทียบกับมือหนึ่งได้เลยค่ะ สังเกตได้ที่น็อตนะคะน็อตของเขานะคะ ยังไม่มีรอยขันเลยนะคะ ตัวนี้ยังเป็นสภาพเดิมๆเลยค่ะ ในส่วนของแผ่นกันความร้อนด้านบนตรงนี้นะคะ ก็ยังมีอยู่นะคะ เป็นตัวที่มาจากโรงงานเลยค่ะ ป้ายมอก.สังเกตได้ที่ป้ายมอก.ยังมีอยู่นะคะ การันตีได้เลยว่าสภาพใหม่มากๆนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็น Nissan Navara นะคะ NP 300นะคะ 2.5e ปี 2019 นะคะ รถ คือสภาพใหม่มาก สภาพใหม่ไม่พอ ไมล์น้อยด้วยค่ะ ไมล์อยู่ที่ 28,000 ต้นๆเท่านั้นนะคะ เมื่อกี้อย่างที่เราได้แพนให้ดูกันเนาะ ตัวนี้นะคะ อยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหม ราคานะคะ ตัวนี้ราคาเบาๆเช่นกันค่ะ ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ คือรถมือ2สภาพใหม่เหมือนได้รถป้ายแดงมือหนึ่งไปเลยนะคะ แต่ว่าราคาต่างกันนะคะ ต่างกันครึ่งต่อครึ่งเลย ต่างกันถึง 290,000 บาทเลยนะคะ ลูกค้านะคะ เดี๋ยวเรามาฟังนะคะว่าข้อดีที่จะมาออกรถที่รถยนต์มือสองศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ว่ามาออกที่เต็นท์นี้ดียังไงนะคะ ค่ะ ที่รถยนต์มือสองศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ มีข้อดียังไงนั่นก็คือ 1 เรามีรับประกันหลังการขายให้กับคุณลูกค้านะคะ มีรับประกันหลังการขายนานสูงสุดถึง 365 วันนะคะ แล้วก็จะมีแถมฟรีช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ช่วยเหลือฉุกเฉินในตัวนี้ก็คือผ่านระบบ call center นะคะ สามารถติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้นะคะกล้าการันตีได้เลยนะคะว่าจะมีเฉพาะของเต็นท์เราและมือหนึ่งรถป้ายแดงไม่มีให้นะคะ รถป้ายแดงไม่มีให้เลย และยังไม่พอนะคะ <laughs> ยังไม่พอนะคะ ที่เต็นท์เราคือคุ้มมากๆถ้ามาออกที่เต็นท์เรานะคะ เรายังมีบริการที่แบบว่าคุณลูกค้ามาออกรถแล้ว ยังไม่ต้องผ่อนเลยนะคะ เราให้ลูกค้าขับฟรี 45-60 วันกันเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ ใครที่สนใจนะคะก็ สามารถสอบถามเข้ามาในแฟนเพจ Facebook ของเรานะคะ หรือว่าสามารถติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะค่ะเราก็จะขอฝากไว้ก่อนเนาะว่าศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ของเรานี้ตอนนี้มีด้วยกันทั้งหมด 3 สาขานะคะ ตรงที่หนิงอยู่ตรงนี้เป็นสำนักงานใหญ่นะคะ นั่นก็คือสาขาคำเขื่อนแก้วนะคะ อยู่ทางออกไปตัวเมืองยโสธรนะคะ เลยปั๊ม PT มานิดนึงนะคะ จะอยู่ทางซ้ายมือ ส่วนสาขาที่ 2 เป็นสาขายโสธรอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงก่อนที่จะถึงโรงพยาบาลยโสธรนะคะ ส่วนสาขาที่ 3 จะเป็นสาขาศรีสะเกษนะคะ ลูกค้า ค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็อย่าลืมแวะเข้ามาชมกันได้เลยนะคะ วันนี้นะคะหนิงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ